Hello, ladies and gentlemen, welcome to ชิงร้อยชิงล้าน ปัญญามาอยู่เหรอ
เรื่องภาษากันดีกว่า
เออพูดเรื่องภาษาภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากล
เออ ใช
เป็นภาษาสากลเนี่ยก็ไม่คุ้นเคยกับเรา
่ ซึ่งเราจะเป็นต้องรู้ด้วย
เวลาเราพูดปุ๊บบางทีก็พูดไม่ชัดพูดไม่ถูกต้องก็มีการอายไม่กล้าพูดเวลานี้ถ้าเป็นนักเรียนจะรู้จักกันดีเลย
อ่า เออ คนนี้แหละ
ครูพี่แนนพบเลยแล้วกัน
ค่ะ
ครูพี่แนนครับเชิญเลยครั
ได้เลยค่ะ
บ สวัสดีครับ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 สวัสดีค่รับ
นี่คะ อ่านี่ไงนี่ไงเชิญเลยค่ะเอามาเลยมาฟังค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับพวกเรามาใกล้ๆได้นะฮะ นี่คือครูพี่แนนถ้าเป็น เด็กๆทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีสำหรับที่จะ
ค่ะ จะรู้จักกันดี
เรียนถามครูพี่แนนดีกว่าว่าเด็กไทยเรากับภาษาอังกฤษต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นไงเขาเขาเป็นยังไงบ้างครับประสบการณ์เขา
ตอนนี้เป็นไงบ้างอืม
ไม่กล้าเรียนไม่กล้าสอนไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรต่างๆ
อืม ค่ะส่วนใหญ่คือปัญหาเนี่ยจริงๆนันคิดว่าเด็กๆก็พอพูดกันได้แล้วแล้วก็เรียนกันไปก็เยอะแล้ว
อ่า อืม
แต่ว่าจริงๆหลักๆเนี่ยคือเขาไม่สามารถทลายกำแพงความกลัว
ไอ้ตรงนี้สำคัญนะ
คือ กลัวผิด
ความความกล้าแล้วก็เออไม่
ความกล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเพราะว่า
กล้า
ใช่
เดี๋ยวว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ก็อายเพราะฉะนั้นนี่นะหลายหลายคนที่เป็นนักเรียนแล้วก็ไปเรียนกับครูพี่แนนเนี่ยก็จะเห็นวิธีการเรียนการสอนต่างๆคนอยากจะเรียนภาษาอังกฤษมันจะต้อง
ค่ะ
ทักษะ
ตรงไหนฮะ
basic ครับอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราแค่เสนอมุมมองใหม่นะคะว่า
ฮะ
เราพูดไม่ได้เนี่ยเราก็ร้องออกไปซะเลยค่ะ
แต่บางคนบอกว่าถ้าเรียนภาษาอังกฤษจากเพลงก็ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะมันจะ
นะจากเพลงที่เขาร้องกันเนี่ย
พี่ตาลองนึกดูถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเนี่ยนะ บอยลองลองไปพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งดูซิ
อ่า
ก็จะเกิดอาการตัวเกร็งใช่ไหมคะลิ้นแข็งแบบชา
อ่า
โอ้ยไม่เอาแหละโอ้ไม่เอาแน่นอน
ตื่นเต้นอะไรเงี้ย ถ้าบอกว่าไปร้องเพลงกับฝรั่งจะรู้สึกน่าสนุกสบาย
อ่า สบายขึ้น
โอ
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
้บรรยากาศบรรยากาศ
งั้นมัน อ่าแล้วก็เลยบอกว่าเราไม่ speak English แต่ว่าเรา sing English ค่ะ
อ๋อนี่นี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งใช่ไหมแค่นี้ก็ก็ก็ทลายกำแพงความความน่ากลัวไปแล้ว
ใช่ ใช่ อ่าค่ะ
เออแต่ถ้ามันจะเป็นเพลงล่ะ
ค่ะ
เออ
ก็มีมีเหมือนกันค่ะ
เช่นสมมติจะสอนอะไรคุณครูพี่แนนจะสอนอะไร
คืออย่างอย่างในหนังสือเนี่ยนะคะก็จะมีบอกเลยว่า
อ๋อนี่นี่นี่มีหนังสืออันนี้หนังสือคือ
เออมีตัวอย่าง ก็ก็จะพูดเกี่ยวกับวิธีการที่จะหัดร้องเพลง
ฮะ อังกฤษพ้นกรอบกับครูพี่แนนเพราะฉะนั้นใครที่ไปเรียนกับครูพี่แนนนะเห็นเรียนต่างๆเวลานี้ไปเล่นหนังสือแล้ว
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ในนี้คือยังไงฮะบอกว่านี่เอ่อ melody
วิธีการ
book
ใช่ sing English
sing English โอ
อ่า
้ ทุกฟิตฟอไฟใส่ทำนองพูดอังกฤษได้คล่องแค่ร้องออกมา
สารบัญ
แค่ร้องอืม
ใช่ค่ะ ยกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ยังไงฮะ
ค่ะสมมติว่าฝรั่งเนี่ยเขาเจอกันเขาจะทักทายกันเรื่องดินฟ้าอากาศค่ะพี่อย่างคนไทยก็จะถามว่าไปไหนมากินข้าวหรือยังอะไรเงี้ย
ฮะ อ่า
บายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ ไปดีไหมอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบ
อ่าฝรั่งฮะ
It's a beautiful day isn't it วันนี้อากาศดีๆเนาะ
เราเราคุยได้ได้ไม่เยอะแหละแต่วันนี้ไหนในครูมาแล้ว
อืม ค่ะ
นี่แหละ นี่แหละตะกี้ได้ยินบ้างสอนเสริมแล้วคุณเท่งนี่สนใจมากเลยครับพิสูจน์อย่างนี้ดีกว่า
รู้เยอะนี่รู้เยอะอ่ะเดี๋ยวเรามาแข่งเกมกัน
แบ่งแบ่งครึ่งเลยจับคู่กันเวลานี้เราจะถามสามท่านนี้แล้ว
อ่ะ
อ่านะอ้าวเข้าประจำที่
เข้าประจำที่เขาแบ่งออกเป็นสองทีม
อ่า ทีมละสองคน
เราจะเรียกว่าทีมคุณหม่ำกับทีมคุณเท่งนะคะ
อ่า
ภายในสามสิบวินาทีให้สองทีมเขียน A ถึง Z
โอ้โหเอาเบสิกเลยนะ
ใครเสร็จก่อนชนะโอ้โห
นี่นี่สอนฟังมาแล้วนะเอาพื้นฐานภาษาอังกฤษเลย
ช่วยกันเขียนใช่ไหมเออ
A ถึง Z สองคนช่วยกันเขียน
สามสิบวิ สามสิบวิใครเสร็จก่อนเออ
คิดว่าทีมไหนชนะนะ สั้นๆนะฮะอ้าวเขียนแล้วก็ปิดใครได้แล้วปิดไว้
A ถึง Z สามสิบวิ
เดี๋ยวเราเขียนกัน
เสร็จก่อนชนะ
ตรงนี้เลยเพราะว่าทั้งคู่ก็ไม่รู้ผลเหมือนกันตอนนี้
อืมสดๆเลย
วันนี้สอนภาษาอังกฤษสไตล์ครูพี่แนนกลางอากาศชิงร้อยชิงล้านเลยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยคุณแท็กเปิดออกมาเป็น พี่มัมโอ้โห
อ่า
มั่นใจมากคุณเปิ้ลครับเป็น เออมาแล้ว
อ่าตอบไม่เหมือนกันแล้วตอบไม่เหมือนกันแล้ว
พี่ตุ๊กกี้พี่เท่ง คุณแตงโมคุณพี่มัม
ทีมคุณหม่ำ
เชียร์ไปทางด้านนู้นมากกว่า
สองทีมคุณหม่ำอ่าสองทีมคุณหม่ำ
มั่นใจว่าลูกไปเรียนต่างประเทศ
อ่า ฝ่ายหญิงตอบต่างค่ะ
ถึงจะมีโอกาสสองคนช่วยกันเขียนได้นะฮะกระดานใครกระดานใครเลย มาอุปกรณ์พร้อมอ้าวมาฝั่งนี้ใช่ไหม
น้อง ขึ้นต้น A E I O U
เอาละ
ไม่เขียนไม่ A I O U
เราจะได้เห็นเลยนะว่า แก๊งสามชาภาษาอังกฤษเป็นอย่างไร A ถึง Z พร้อม
พร้อมนะ
พร้อม
ไปน้อง
พร้อม A ถึง Z แล้วนะครับไปเอาละครับ
ไปเร็ว
เอาละครับ เอาละครับ
เร็วเร็วเร็ว
ไล่มาเรื่อยๆฮะพอแล้วนะ A B
สี่
A B แล้วอะไร
เฮ้ยเจนั่นไหนวะ
เอาละครับไปแล้วครับ
จนแล้วจนแล้วจนแล้ว
A ถึง Z น่าจะได้หรือไม่นะครับ เร็ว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 เวลาจะหมดแล้วเร่งเลยเร่งเลยเร็วแล้วครับเร็วเร็วเร็วแล้วครับช่วยช่วยหน่อย เอาละครับ
อ้าวอ้าวทางนี้ยังเดากันอยู่
หยุดแล้วครับหมดแล้วครับหยุดแล้วครับ
ทางนี้ยังเดาอยู่
หยุดแล้วครับ หยุดแล้วครับ
ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ยืนแก๊กหลอก ทั้งนั้นเขาช่วยกันดูมันยืนเนี่ย
อย่าลืมว่า
บอกตัวเก่งกับผมเยอะเลยนะ
พี่โหน่งเก่งนะ นี่ไม่ได้เลยเขียนขอพี่ขอถึง E พอ
อย่าลืมว่าเป็นนักเรียนครูพี่แนนเนี่ยไม่ได้เรียนได้ทุกคนนะ ซ้ายหรือขวาครับครูครับเอาตรวจครับ
อันนี้นะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
โอ้แปลว่า
ถูกทุกข้อ
โอ้
สุดยอดอ่ะ
โอ้ถูกหมดเลยถูกหมดเลย
ค่ะ
อ่ะ
ก็ต้องตรวจฝั่งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R
แล้วหยุดไปเลย
โอ้โหถือว่ามาถูกหมดนะเนี่ย
แล้วหยุดไปเลย
จริงๆมามามาถูกหมดแล้วค่ะ
มาถูกแล้วฝั่งนู้นก็มีสองคนเลยไอ้นี่ยืนแอคอยู่นั่นแหละ
เหมือนอาจารย์เข้ามาสอนนักเรียน้
โอ
ตกลง
ไม่ครบ
ใครใครชนะครับ
ทางนี้ต้องชนะอยู่แล้วค่ะ
อ่า คุณนี่นะครับ โอ้เป็นว่าคุณเปิ้ลนี่ถือว่ามีคะแนนเพิ่มไปเพียงคนเดียวจะเปลี่ยนอยู่แล้วนะ มาถึงตรงนี้แล้วเรามีการเห็นภาพไปบ้างแล้วในการเรียนการสอนการร้องต่าง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวปิดท้ายผมหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าเราคุยกัน
ครูพี่แนน เออโชว์ลีลาการสอนแบบติงอังกฤษให้หน่อย
แต่เราไม่ได้ ว่าร้องแบบไหนเออต้องฟังหน่อยแต่ว่าก่อนอื่นเรามีนี่เลยมอบให้นะคะเครื่องสำอางเทลมีค่ะขอบคุณครูพี่แนนมากค่ะ
นะ อ่า อ่ามาให้นะฮะขอบพระคุณด้วยนะฮะขอบพระคุณด้วยนะครับขอบพระคุณนะฮะ
แล้วก็เราจะปิดท้ายนี้ด้วยเพลงนะคะที่ครูพี่แนนใช้สอนลูกศิษย์
อ่าแล้ว อ่าแล้วก็ไปต่อด้วยตู้มหาสมบัติของเรา
นะคะ อ่าตู้มหาสมบัติกับกาแฟเบอร์ดี้ three in one ค่ะ
เชิญเลยครับ
I will always love you forever. I'll be there for you, for good, for keeps. Eternally and everlastingly. If you wanna know how long it will be, the answer is eternity. I'll be by your side, oh perpetually.